พูดคนเดียวไหมคะ
ชอบ เวเวลาเบอร์เบอร์หนูชอบพูดคนเดียว และแล้วแม่ก็ถามว่าหนูคุยกับใคร หนูไม่ได้หนูก็หนูก็ตอบว่า หนูไม่ได้คุยกับใครหรอกแม่คุยคนเดียว
อ๋อแล้วหนูเบลอเรื่องอะไร
เบอร์เบอร์เรื่องคุยคุยคนเดียวนี่แหละ
อ๋อ คุยคนเดียวส่วนมากเรื่องอะไรคะ
เรื่องว่ากินข้าวหรือยัง
อ๋อเรื่องอะไรอีกลูก
แล้วก็เรื่องว่าหนูหนูก็พูดหลายเรื่องอะค่ะ
เหรอคะ
พูดหลายเรื่องมาก
ตอนไหนหนูจะนอนเนี่ย
หนูไม่ง่วงหนูเขียนหนูระบายสีอยู่
จ้าใครวาดให้อันนี้
คุณครูสี
คุณครูวาดให้อ่าให้หนูระบายสีใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปหนูก็ระบายสีเองเนี่ยแล้วเพื่อนเขาจะว่าเราไหมเนี่ยเราไม่นอนแต่เพื่อนเพื่อนนอนอ่ะลูก
ไม่น่าจะว่านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ไม่เห็นเรา
ว่า เพื่อนเพื่อนไม่เห็นเราเหรอคะ
ไม่เห็นเขาหลับตากันหมดแล้ว
เขาหลับตากันหมดแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้หนูจะนอนไหมเนี่ย
ไม่ไม่น่าจะนอน
เอ้าทำไมล่ะ เด็กที่เด็กที่ไม่นอนจะไม่แข็งแรงนะลูก
คน คนไม่ง่วง
คนไม่ง่วงอยู่บ้านหนูนอนไหมเนี่ย
นอนนะคะ
เหรอคะเนี่ยเพื่อนเขาจะว่าอะไรไหมเนี่ยหนูไม่นอนเนี่ย
ไม่ว่านะคะ
เอ้าคุยกับเพื่อนยังหนูคุยกับเพื่อนยัง
คุยแล้วคุย คุยตอนตื่นน่ะ
เหรอเพื่อนว่าไง
คุยคุยตอนยังไม่ได้นอนอ่ะ
เหรอคะ
ใช่
เพื่อนบอกว่า
เพื่อนบอกว่าคุยได้
อ่าคุยได้ไม่ต้องนอนเพราะว่าข้าวหอมคิดถึงแม่อยู่เหรอคะ
ใช่
แล้วตอนไหนจะหายเลิกคิดถึงแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแม่มารับก่อน ถ้าถ้าแม่มารับก็หายคิดถึงเลย
หายคิดถึงเลยเหรอคะเอาโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
เอาเอาให้แม่มารับกี่โมงคะ
ให้แม่มารับกก่อนเพื่อนๆคนคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
เอาก็มารับพร้อมเพื่อนๆไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
สามโมงครึ่ง
เพราะเพราะว่าแม่แม่ต้องมารับหนูก่อน
ทำไมคะ
เพราะว่าหนูยังไม่ยังยังไม่ได้กินข้าวไง
กินข้าวอะไร
เอ้าก็แม่ต้องกลับ ต้องกลับไปรับหนูมากินข้าวอีกเพราะว่าหนูหิว
ข้าวเที่ยงก็กินแล้วเนี่ยกล้วยก็หมดไปสี่ลูก <laughs> หิวข้าวเย็นนี่
หิวข้าวเย็น
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าหนูต้องกินข้าวเย็นด้วยเพราะว่าแม่ไปรับหนู
จ้ะ อ่าทีนี้ทีนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าต่อไปข้าวหอมต้องนอนต้องนอนเหมือนเพื่อนแล้วแม่ถึงจะมารับก่อนเลยตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ
เริ่มเริ่มวันไหน
เริ่มมันวันไหนก็ได้อะที่หนูง่วง
เอาวันพรุ่งนี้ล่ะ
วันพรุ่งนี้หนูก็ง่วง
อ่าเริ่มพรุ่งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ